หน่วย
พ่อ เปิดเสียง
อิหยังก่อ
วันนี้เราจะอยู่ในหน่วยที่ ยี่สิบหก เช่นเดิมนะคะ การเดินทางแสนสนุกของเรานั่นเองนะคะ เรื่องที่สองนะคะ ทางน้ำเมื่อวานเราเรียนเรียนเรื่องอะไรไปบ้างคะเมื่อวาน เมื่อวานเราเรียนเรื่องทางบกใช่ไหมคะ วันนี้เราก็เลยจะได้เรียนทางน้ำอ่าเป็นยานพาหนะทางน้ำว่ามีอะไรบ้างนะคะ
อ้าวช่องเขาเปิดแล้ว นั่ง อย่างนั้น เมื่อสิบ ตัว
เดี๋ยวคุณครูแชร์สไลด์ให้ก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ สไลด์ขึ้นไหมคะ
จะ ขึ้นบ่บอกครู
อ่าขอบคุณค่ะอ่ะ หน่วยที่ ยี่สิบหก การเดินทาง
มา
แสนสนุกนะคะ
คุณครู
เรื่องที่สองนะคะ ทางน้ำนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปช้าๆนะคะ เมื่อกี้เราได้เรียนรู้แล้วว่า ยานพาหนะทางน้ำมีอะไรบ้าง เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะ อ่าใครตอบได้ตอบได้
มีเรือ
มีเรือแล้วก็มีอะไรอีกคะ
มีเรือ เมื่อมีเรือดำน้ำ
เรือดำน้ำค่ะพี่ไอโฟนค่ะ แล้วก็อะไรอีกคะ เก่งมากค่ะ
เรือแพ
เรือแพ
แล้วก็ เรือหางยาวแล้ว
เรือหางยาวนะคะ เรืออะไรอีกคะอ่าใครตอบได้ตอบเลยค่ะ
ก็คน ค้าแล้วก็เรือพาย
เรือพายโอเคค่ะอ่ะเรืออีกเรือหนึ่งเรืออะไร ยังไม่มีใครตอบคุณครูเลย อ่าเรืออีกเรือหนึ่งอ่า จะมี
เรือขนสินค้า
เรือขนสินค้าโอเคค่ะ ต่อไปอีกเรือหนึ่งเรืออะไร เรืออีกเรือหนึ่งเรืออะไรคะ
เรือ
อ่าเรือยนต์นะคะอ่าเรือยนต์อ่า เรือยนต์จะใช้ในทะเลนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะแชร์สไลด์ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างอันนี้เป็นเรือยนต์นะคะ รูปร่างเรือยนต์จะเป็นแบบนี้จะเป็นยานพาหนะทางน้ำนะคะ อ่าจะเป็นเรือยนต์ใช้ใน
ครูครับ มันไม่ขึ้น
มันไม่ขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวครูแชร์สไลด์ให้ใหม่ก่อนแป๊บนึงไม่ขึ้นสไลด์
คุณครูคะเล่มเล่มไหนคะน้องวันใหม่ยังหาไม่เจอเลย
อ๋อของน้องวันใหม่เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ
อุ้ยพวก
อ๋อเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะพอดีน้องไปเรียนตามจุดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ วันใหม่
อ่า เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ขึ้นให้หรือยังเอ่ย ทำไมของคุณครูไปแล้ว ของเด็กๆยังไม่มาใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวยังไม่มา
ยังไม่มาค่ะ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวครูแชร์แบบนี้ให้นะคะ อ่ะอันนี้อันนี้ขึ้นหรือยังเดี๋ยวอันนี้อันนี้คือขึ้นอยู่ใช่ไหมคะตัวนี้ โอเค
ยังไม่ขึ้นครับ
งั้นตอบ ขึ้นหรือยังครับ ขึ้นหรือยังของ iPhone
ยัง
อันนี้คือไปรูปใหม่แล้วนะทีนี้ขึ้นยังครับ
ขึ้นแล้วครับ
โอเคค่ะอ่าโอเคแล้วเนาะทีนี้อ่าอันนี้เป็นเรือยนต์นะคะเรือยนต์จะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะอ่าจะใช้ใน ทะเลหรือที่มีแม่น้ำใหญ่ๆเช่นเขื่อน แล้วก็ทะเลแล้วก็อ่าวต่างๆที่มีพื้นที่น้ำกว้างๆใหญ่ๆจะใช้เรือยนต์ในการ เป็นยานพาหนะนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้เป็นเรือใบเรือใบใครใครเคยเห็นเรือใบคะ
เรือใบ
เรือใบจะอยู่ในทะเลอ่าเป็นเรือลำเล็กๆแล้วก็มีใบขึ้นชูเป็นกีฬาชนิดหนึ่งในการเล่นเรือใบจะเล่นได้เฉพาะในทะเลนะคะ
ครับ
ต่อไปนะคะ ต่อไปอันนี้จะเป็นเรือพายเรือพายจะอยู่ในลำคลองอ่าใช้ในลำคลองใช้ในพื้นที่ที่เป็นลำน้ำนะคะเอาไว้พายไปในพื้นที่ต่างๆแทนยานพาหนะรถยนต์อันนี้เป็นเรือพายนะคะอ่าจะเป็นทำจากไม้นะคะ เรือพายอาจจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ
ครับ
อันนี้ต่อไปจะเป็นแพนะคะแพจะ
อันนี้อ่ะ
ตาม อันนี้ใครรู้จักคะแพแล้วใครเคยเห็นไหมเอ่ยแพเคยเห็นไหมคะ อ่า แพส่วนมากจะใช้ในแม่น้ำนะคะอ่าจะเอาไม้ไผ่มาทำนะคะแล้วก็มัดรวมๆกันให้เป็นแพใหญ่ๆเพื่อจะเอาไปล่องลอยน้ำนะคะ อ่า จะมีตามเขื่อนตามแม่น้ำนะคะ ที่สามารถล่องแพได้นะคะเป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะกิจกรรมล่องแพนะคะ อ่าสำหรับใบงานใบงานของเราจะอยู่ในหน้าที่เก้าสิบเจ็ดนะคะสำหรับใครที่ทำไปแล้วถือว่าทบทวนความรู้ของตัวเองนะคะ อ่าวันนี้คุณครูไม่ได้แชร์สไลด์ใบงานให้ดูจากคุณครูเลยนะคะจะอยู่แถบหัวสีม่วงนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เดี๋ยววันนี้คุณครูจะไปแจกที่บ้านนะคะ
แล้วครับ
จะอยู่ในหน้าที่เก้าสิบเจ็ดนะคะใบงานตัวนี้จะเป็นการบ้านนะคะ เขาบอกว่าเด็กๆดูภาพที่ขีดกากบาททับยานพาหนะที่เดินทางน้ำและเขียนคำศัพท์ที่ออกเสียง เอ ไอ กับ โอ เอ นะคะ อ่ะ จะมีคำว่า เชลเรือใบนะคะคำแรกให้นำลงมาเขียนข้างล่างเลยนะคะ คำที่สองจะเป็นคำว่า rain rain แปลว่าฝนตกนะคะเติมคำศัพท์ภาษาอังกฤษในช่องว่างช่องละหนึ่งตัวนะคะ คำต่อไปคำว่า road road แปลว่าถนนนะคะอ่า คำว่า road อยู่ตรงนี้นะคะ อ่า R O O D road แปลว่าถนนนะคะต่อไปคำว่า goat goat แปลว่าแพะนะคะ G O A T นะคะ goat แปลว่า แพะนะคะอ่าจะมีคำศัพท์อยู่ตรงรูปภาพนะคะดู รูปภาพก็จะมีให้ก็จะมีรูปเรือใบก้อนเมฆที่กำลังฝนที่กำลังจะตก
ก้อนเมฆระบาย
ค่ะ
ถนน
ถนนแล้วก็แพะนะคะอ่าให้เติมคำศัพท์ให้เรียบร้อยในหน้านี้นะคะ
ผมทำเสร็จแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
ส่วนใครที่ยัง ใช่เก่งมากลูกอ่าส่วนใครที่ยังไม่ได้ใบงานเดี๋ยววันนี้คุณครูจะไปแจกที่บ้านนะคะส่วนใครที่ทำใบงานเสร็จแล้วถือว่าทบทวนความรู้ของตัวเองนะคะ
ครับ
เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้ว่าอ่ามีคำถามให้ด้วยว่า คุณครูสอนเรื่องอะไรมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะมีเรืออะไรบ้างเอ่ยเด็กๆรู้จักไหมคะ อ่า ใครตอบคุณครูได้วันนี้คุณครูสอนเรื่องอะไร อ่าเรื่องทางน้ำนะคะเรื่องทางน้ำอ่ามียานพาหนะอะไรสำคัญที่สุดคะมีกี่อย่างคะใครตอบคุณครูได้ตอบเลยค่ะ
เรือยนต์ครับ
เรือยนต์แล้วก็อะไรอีกคะเก่งมากพี่ไอโฟนค่ะ
เรือใบ
เรือใบแล้วก็เรืออะไรอีกคะ
เรือแพ
เรือแพแล้วก็เรืออะไรอีกคะ
แล้วก็เรือหางยาว
เรือหางยาวแล้วก็อะไรอีกคะมีอะไรอีกไหมเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เรือบรรทุกสินค้า
เรือบรรทุกสินค้านะคะ อ่า ต่อไปอันสุดท้ายเลยจะเป็นเรือดำน้ำนะคะอ่าเรือดำน้ำเรือดำน้ำเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ทะเลที่ลึกๆอ่าจะใช้เรือดำน้ำเพื่อไปสำรวจสภาพแวดล้อมต่างๆนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูทบทวนอีกรอบนึงนะคะก็จะมีเรือยนต์นะคะ เรือใบนะคะ เรือพายนะคะ แล้วก็แพนะคะแล้วก็จะมีเรือดำน้ำเรือขนส่งสินค้านะคะแล้วก็เรือหางยาวนะคะ ที่เป็นอุปกรณ์ในการเดินทางทางน้ำให้เราสามารถเดินทางไปในที่ต่างๆได้นะคะ
ครับ
วันนี้
เรา โดยที่ทำตึกเนี่ย ขนาดตอนที่
อ่า เดี๋ยววันนี้อ่ะ ใครอยากดูการ์ตูนเพิ่มเติมอะไรไหมคะ อ่าอยากฟังเพลงอะไรไหมเอ่ยเดี๋ยวคุณครูมีเพลงมาฝากหนึ่งเพลงค่ะ
ครู หน้าเก้า
ครับ
ยังก็เก้าสิบเจ็ดการบ้านคือบ่มีจ้าอยู่จังได
อ๋อการบ้านของน้องภูมิน้องภูคือน้องไปเรียนตามจุดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะของจุดหัวนาคำ
แต่ว่า เมื่อวานคุณครูดินเพิ่นเอามาแจกนี่คือหาแล้วคือบ่มีไหมจ้า
อ๋อเดี๋ยวคุณครูจะเอาไปแจกให้ที่บ้านนะคะถ้ายังไม่มีนะคะ เดี๋ยวคุณครูติดต่อคุณครูลินให้ค่ะ
จ้า
เดี๋ยววันนี้คุณครูจะไปแจกที่บ้านเหมือนเดิม
อันนี้หาแล้วบ่มี
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวคุณครูติดต่อคุณครูลินให้ค่ะคุณแม่ค่ะ
การ
ค่ะ ค่ะ มีใครจะสอบถามอะไรอีกไหมคะ
การ
การบ้านมีอยู่หนึ่งหน้านะคะอย่าลืมถ่ายรูปสวยๆส่งคุณครูด้วยสำหรับใครที่ยังไม่ได้เดี๋ยวคุณครูไปแจกที่บ้านนะคะวันนี้คุณครูจะไปแจกถึงบ้านเลยนะคะไว้เจอกันนะคะที่บ้านนะคะ อ่าสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ
คุณครูจ้า
ค่ะ
อันที่หน้ายี่ยี่ยี่สิบหกนี่จ้านี่คือว่าเลียด้านน้ำนี่สิเป็นจังไหนคือคือบ่มีคือจังไหนหมองไหน
อ๋ออันนี้ในแบบฝึกหัดใช่ไหมคะ
หัว แบบฝึกหัดบ่มี ใส่แบบฝึกหัด
แบบฝึกหัดจะอยู่ในหน้าที่สามสิบสี่ค่ะคุณแม่ค่ะจะอยู่ในเล่มเขียวค่ะ
ที่ อ๋อนี่
เด็กๆทำกันหมดหรือยังเล่มนี้คะ
นี่บอก นี่เนาะ
ค่ะใช่ค่ะคุณแม่ค่ะจะเป็นหน้านี้
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
มีเล่ม
ค่ะ
แบบแบบแบบ เดี๋ยวก็จะ เอาว่า
โอเคนะคะ
เอาว่า
อ่า เดี๋ยวคุณครูจะแจ้งใบงานลงในกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีใบงานตัวไหนบ้างนะคะ อ่าเดี๋ยวไว้เจอกันที่บ้านนะเดี๋ยวคุณครูลงไปแจกใบงานนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ
ทำหน้า
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ
เรียนเสร็จแล้วเหรอ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะว่าทำเสร็จแล้วปุ๊บ
อ่าเรียนเสร็จแล้วเนาะโอเคค่ะ สามารถออกจากระบบได้เลยนะคะ
ใช่ใช่ ครับผมออกแล้วนะครับ
ครับ
เอามาว่าเข้ากับไทยเราเลยได้
เดี๋ยว ส่งว่านนี่ส่ง